ดูสิ่งที่ฉันทำกับเมืองนี้ด้วยน้ำมันไม่กี่ถังกับกระสุนไม่กี่นัดสิ รู้ไหมฉันสังเกตเห็นอะไรไม่มีใครตกใจเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผน ต่อให้แผนนั้นสยองโคตรก็ตาม ถ้าหากพรุ่งนี้ฉันบอกนักข่าวว่าจะยิงโจรกระจอกกระจอกสักคนหนึ่ง หรือว่าทหารคันรถหนึ่งจะถูกระเบิดทิ้ง ก็ไม่มีใครตาแหก เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของแผนไงล่ะ แต่พอฉันบอกว่า นายกเทศมนตรีจะตาย ทีนี้นะทุกคนวิ่งกันหูตั้งเลยล่ะ ขอแนะนำโลกแห่งอนาธิปไตย ความระเบียบที่สังคมตั้งเอาไว้ทุกอย่างจะกลายเป็นความโกลาหล ฉันคือตัวแทนของความโกลาหล <laughs> อ๋อแล้วแกรู้ไหมความโกลาหลคืออะไร ความแฝงไง
แกอยู่ แกตาย
เออเราพูดภาษาเดียวกันแล้ว